ตอนนี้เรารอสมาชิกครับ วันนี้เราจะไป ชัยภูมิกัน ดูซิว่าใครจะเป็นคันสุดท้าย สวัสดีครับ ตอนนี้มากัน 4 คันนะเหลืออีกคันหนึ่งครับ ทั้งหมด 5 คัน นี่ครับ ผม 500x พร้อมลุย คันที่ 2 ก็จะเป็น Forza นี่ครับ CB 500F สายโค้ง แซสสุดก็เป็น CBR 650
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 เราจะเดินทางไปที่ ไปไหนวะ ชัยภูมิทุ่งดอกกระเจียวครับ จบครับ ต้องพูดอะไรอีกอะ ให้ผมพูดกับกล้องผมพูดกับคนผมยังไม่พูดเลย
เพราะตอนนี้เรากำลังรอพี่ป๊อปอยู่
อ๋อ ตอนนี้รอพี่ป๊อปครับพอดี
คนที่บ้านใกล้สุดครับ
บ้านอยู่ใกล้กว่าคนอื่น แต่ว่ามาช้ากว่าคนอื่นครับ นี่รอมาก็ประมาณ 40 นาทีแล้ว ยังมาไม่ถึงเลย คนนี้คือคุณสรรเสริญนะครับ บ้านไกลสุดอยู่อ่อนนุช คนนี้คุณสุพัฒน์ครับ คนนี้คุณเทียนชัยครับ
แล้วนี่ไปอยู่ที่เดียวกันเลยเหรอครับ อ๋อ
พี่พัฒน์นะสายสุดอีกแล้วเหรอ
ทุกครั้งเลยเตะแม่งทุกที เท่าไหร่เนี่ยไป
กี่โล
ผมไป 270
ไม่อยู่พอๆกับเรานี่หว่า
อ๋อนะครับ
สวยเลยฝนอย่างเงี้ยอุทัยครับ สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ แต่ว่าถ้าจริงๆถ้าไปถึงเช้าอ่ะหมอกเลยอ่ะ
ไปเช้าก็จะสบายตาหน่อยครับ
นี่จะออกแต่กลางคืนแล้ว
โอ้โห
เออออกนัดกันตี 5ไงฝนตก
ฝนตก
ครบสมาชิกครบครับ ตอนนี้ ของผมอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็เดินทางกันแล้วรอผมอีกประมาณสักไม่เกินครึ่งเนี่ยครับ
ทำไมอ่ะ
7:30เนี่ยนะเพิ่งมาถึงมาอะไรกันก็เดี๋ยว
คนร้อนผม
อ๋อ
ไปของเยอะขนาดนั้น ไปส่งมีอะไรขับรถดีๆครับ
ครับผม ไป
ข้างหน้าไปครับ
รอบหน้ารอบหน้า
อะไรครับ สาวก็
เอ้าตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้เหรอครับ
ขยี้เลยขอขยี้เลย
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัว
เราเหรอ เดี๋ยวเราไปวัดสังกัดก่อน
ไปคุณน้องขี่รถดีๆ ครับผม น้องตาลพร้อมไหมครับ ไม่พร้อม เดี๋ยวโอเคครับ คุณพี่ครับพร้อมยังครับ
หลังจากที่เราเดินทางออกจากกรุงเทพมาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอบ้านนา เพื่อแวะ กินข้าวเที่ยง ก่อนที่เราจะเดินทางต่อที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไปผาหำหด หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับ
กี่ท่านคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 8ท่าน จักรยานยนต์ค่ะวัคซีนรับกี่เข็มนะคะ
คนละ3
โอเค
ขั้นต่ำ3กันหมดเลย
ได้ชำระค่าบริการที่ด่านด้านหน้าได้เลยนะคะ
ค่าเข้าอุทยานทั้งหมดรถ 5 คัน คน 8 คน 420 บาท
กลับทางนี้ป่ะ
ฮะ
กลับทางนี้ป่ะ
ใช่
กลับยังไงอ่ะ
ต้องขี่ไปพยายามชิดขวาไว้ ต้องมาทางขวาไว้ แล้วก็เงาดำๆไปนะครับ
ที่ผมมาซ้ายหลุมปุ๊บ
ตื่นเต้นเอาเรื่อง ลุยต่อลุยต่อ
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะเดินไปผาหำหด
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปผาหำหดกันครับ
แล้วอย่าถีบเมียหล่นมาไหมนะ
ประมาณ 500 เมตร
โอ๊ยพ่อต้องไปตรงนู้นค่ะ
แล้วก็พี่เอ๋ไปถ่าย
ปาถ่ายให้หน่อย
ถ่ายพี่กับพี่เดินก็ได้
โอ้ย มดเสียวอ่ะ
วิวระหว่างทางที่เราจะเดินไปผาหำหดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นหน้าผา ตลอดระยะทาง ซึ่งจะมีจุดที่ให้เราถ่ายรูปตลอดทางครับ
เอาตรงเนี้ยเด่น เดี๋ยวนะ มันมาที่เด่น
พี่ป๊อปถ่ายกับพี่หน่อยไหม สวยพี่ป๊อปถ่ายให้หนูหน่อย แต่หนูไม่กล้าเหมือนพี่หน่อยนะ
อามนั่งเฝ้าผาหำอยู่นี่ อามเฝ้า อามเฝ้าหำ อ๋อนี่ไง เราต้องถ่ายกัน น่ากลัวที่สุดเลยไอ้สิ่งนี้ โอ้ยสิ่งนี้ไม่ไหวอ่ะเออน่ามดไปเลย มดนำก่อน ขมอน เอาท่าย่องอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่กลัวว่ะน่ากลัวอันนี้กลัวเสียว
รอคนถ่ายรูปให้อยู่เลยครับ
พี่ป๊อปหน้ามืดแน่นอน
โอ้ยคนน่ากลัว คนน่ากลัวจริง อยู่นานเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว มึนหัว
ขาสั่นขาสั่นระวังระวังระวัง
คานเข้ามาเถอะ
เล็กกลับใช่ไหม เอากุญแจรถไปไหม
อีกทีนึงอีกทีนึง หนึ่งสอง
ช้อนยังไงอ่ะ
สาม
มันถ่ายรูปช้อนขึ้นมาเหรอ
มัน360
วิวดีมากเลย
เห็นปะ
เด็กแล้วเผลอสิ ยังโอเคนะมันหำหดจริงๆนะ
เราจะเดินขึ้นไปอ่ะ เราจะเดินขึ้นไปอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
เมฆดำครับพี่
แล้วเมฆดำมาต้องทำไงครับ
กลับสิครับ
เอ้า ก็เร็วสิครับจะรอให้เปียกเหรอครับ โอ้โห ไม่น่ารอด เปียกแน่นอน เปียกกันแน่นอน ไงคุณพี่สวยไหม
ลงไปข้างล่างแล้วค่ะเขาบอกเดินง่ายกว่า
ไป กลับ
เดินกลับค่ะ
เดินกลับกันดีกว่า
นี่ขนาดไม่ไปทุ่งดอกกระเจียวนะเนี่ย
ใจเต้นตุบๆเลย หัวใจพี่
หลังจากทุกคนหายเหนื่อย เดี๋ยวเราก็จะมาเดินทางกันต่อครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาชมดาว ถ่ายมุมไหนครับ
ดูจากสภาพอากาศตอนนี้แล้ว เราคงต้องรีบกลับที่พักกันละครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราคงหาข้าวแถวๆที่พักกินกันนะครับ
นี่นิ้วอ่ะ
นี่ลูกอะไรครับ
สตอครับ
สตรอเบอรี่เหรอครับ
สตอ
โอ้
เห็นขนาดนี้พี่บอกเป็นสตรอเบอรี่ได้ไง
ทำไมเม็ดมันใหญ่เกินไปครับ นี่มันอัลมอนด์ชัด
ใหญ่กว่าอัลมอนด์อีก
ๆโอ้โห
โหพูดจาเป็นเด็กกรุงเทพมากเลยอะเราอะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อัลมอนด์
อ๋อนี่ไงนี่ไงรีวิว ที่ชัยภูมิค่ะ อำเภออะไร
เทพสถิต
โป๊มากเลยอ่ะเขากำลังถ่ายคลิปอยู่
ป้าเดี๋ยวเขาจะลง YouTube ให้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะป้าทำไม่เป็นหรอก
ดูหน้าไม่ค้า
ต้องดูหน้าไหมคะชื่อร้านอะไรครับที่นี่
ครัวแซ่บอีสานค่ะ
ครัวแซ่บอีสานอร่อยไหมครับ
ก็โอเคค่ะ
ต้องบอกว่าแซ่บเลยครับ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
โอ้ต้องแซ่บใช่ครับ
แซ่บค่ะ
นี่เดี๋ยวให้คนยืนยันรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ส้มตำอร่อย
กี่โคกแล้วคะ5 โคกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้5 ครกเพราะอร่อยเหรอครับ
เอาเล่นไม่ได้เหรอครับ เราจะเล่นออกสื่อกันอย่างนี้เหรอครับ
อร่อยครับอร่อยจริง
ป้าอย่าเพิ่งหวังอะไรมากครับตอนนี้ก็เพิ่งจะ8ไลค์เอง
ให้หน่อ
คือตอนนี้ก็มีคนดูประมาณ
ให้ต่อ
8วิวช่อง YouTube ของคุณ
ประมาณแสนกว่าครับ
คนกดไลค์อ่ะ
ไม่ dislike
น้องใหญ่มากเลย
นี่ตัวเป็นๆของฝักสตอ
ไส้อั่วเชียงรายนะคะ มาจากบ้านดอกปีคอฟฟี่เฮาส์อ่อนนุช60ค่ะ
ขายหรือว่าอะไรครับ
ขายค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เอามาชิมนะ
ราคายังไงครับ ราคา
โลเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้หรอ
โอ้
โล350ค่ะ
โล
ไม่ใช่บ้า
ร้านบ้านดอกปีบที่อยู่แถวอ่อนนุชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่บอกว่าคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนใช่ไหม
เอายังไงนะครับ
อ้าวไม่มีใครหา
<laughs> ขออีกทีตามไม่ทัน
บ้านดอกปีบ Coffee House
บอกโบราณไว้ก่อน
อ๋อ
ทานข้าวซอยอยากทานข้าวซอยนะคะข้าวซอยอ่อนนุช60อยู่ร้านบ้านดอกปีบ Coffee House ค่ะน้ำเงี้ยวอร่อยมากค่ะแม่ค้า
โอเค โอเค
เดี๋ยวนะครับ ไส้อั่วนี่จำราคาไม่ได้ครับ เพราะมันไม่ค่อยได้ขาย
โอเค
แต่แม่ค้าก็สวยนะ
คำแรกกินแล้วจะติดใจครับ
เพราะอร่อยเหรอครับ
คำต่อไป
คำต่อไปติดเตียงแน่นอน
เราผมรู้ราคาเราขายเป็นจานนะครับ ปกติจานละ70 พิเศษ 90ทำไมถึงพิเศษเปลี่ยนแต่จานครับ
ครับ ครับ โอเคครับ ทำอะไรกันเหรอครับ
เยี่ยวครับ ผมฟ้องแน่ครับ
บรรยากาศที่พักตอนกลางคืนครับ ก็จะมีเปิดไฟ สวยงามครับ วันนี้ ตอนที่เรากลับมาถึงที่พักครับ ฝน ก็ตกตลอดเพิ่งหยุดตอนประมาณ 1 ทุ่มครับ ก็เลยยังไม่ได้รีวิวที่พักให้ได้ดูกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะรีวิวที่พักคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน ครับผมแล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ เราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เพื่อไปดูทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ